เจ้านายแปรงฟัน
เอาแปรงฟันแปรงฟัน
นาย นาย
เอาแปรงฟัน
นายมานี่ เจ้านายแปรงฟันอยู่วัด ตื่นสวย
หันหน้ามาเบิ่ง
หันหน้ามาพี่ ตื่นสวยแปรงฟันบ่ทัน
หันหน้ามาเบิ่ง
มาแปรงอยู่วัดเลย แปรงฟัน ใช้ยาบ่ ใช้ยาพร้อมบ่
อันนี้มันใช้ยา
เอาใช้ยาพร้อม ใช้ยาพร้อม
เอาใส่
ตื่นสวยบ่ทันพระ
เอาแปรงปะเนี่ย